กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมนะผมก็อยู่กับผม Harry Potte นะฮะ กว่าจะเข้าได้ก็โอ้โหยากเย็นแสนเข็ญเหมือนกันนะผมเนาะ เซิร์ฟเวอร์เมื่อวาน ไม่ว่างเลยนะอันนี้ก็ต้องต่อ VPN ด้วยนะฮะถ้าใครอยากเล่นนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ได้ไว้ให้ว่า VPN ต้องไปโหลดใน Google นะครับผมก็ต่อ VPN เข้ามาแล้วก็ ใช้ installer ในการ โหลดด้วยนะฮะ อันนี้ล็อกอินด้วย Facebook ได้ครับ Gmail ได้นะขอให้ต่อ VPN แค่นั้นเองเนาะ ผมก็ จะขอปิดเสียงก่อนจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ เกมมันก็เปิดจริงแล้วนะฮะ ผมก็ <laughs> เมื่อวานก็ทำไม่ได้เหมือนเซิร์ฟมันล่มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ตอนนี้เขาปรับปรุงเซิร์ฟแล้วนะฮะก็เล่นได้แล้ว ก็มีโอกาสได้เอาบรรยากาศ gameplay มาให้ดูเนาะ คนที่ดูบรรยากาศ gameplay ไปก่อนนะครับผม ดูบรรยากาศ gameplay ไปก่อนถ้าเล่นเซิร์ฟจีนไม่ได้ก็ไปรอเล่นเซิร์ฟ global นะฮะน่าจะเป็นชาตินะผมนะ แล้วก็ได้ไม้พิเศษมาแล้วครับผม โอเคไม่มีอะไรนะฮะ ก็เล่นแต่เริ่มแรกเลยนะผม มันก็ให้เลือกเสื้อเลือกหมวกเลือกสีผมนะฮะเลือกชุดอะไรเงี้ยผมเนาะ นี่ผมก็ ไปทำตาม quest มันบอกไปไหนก็ไปตามมันนั่นแหละนะฮะ ก็ภาพก็แบบแนวนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็เลือกสัตว์เลี้ยงนะฮะ เอาที่แบบ เอาอันนี้แบบเหมือนจะเป็นเล่นเกมเยอะไปขอบตาดำไปหน่อยนะฮะ อันนี้ดีกว่าโฉบเฉี่ยวดี เลือกได้ไหม ไม่ได้ แล้วให้มาทำมันเพื่อ มันให้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ <laughs> ให้มากากๆครับผมก็ใช้ไปก่อนนะผม อันนี้ถ่ายรูปเนาะไม่ต้องถ่ายนะฮะ อ้าวนะฮะกดผิดอีกแล้ว ออกไปนะฮะ ผมอยากจะพาไปดูตอนมันสู้ gameplay มากกว่านะ คนจีนน่าจะสนุกแต่เราอ่านภาษาจีนไม่ได้แปลนะนี่ไม่ได้แปลเลยนะเล่นเพียงอย่างเดียวนะผม ก็ตอบคำถามนะฮะ โอเค นี่คือเริ่มต้นมาเลยนะ นี่ เดี๋ยวนะ มันให้ผมเข็นไปไหนวะ โอ้เล่นโปรแกรมจะลองไม่ไหวมันลำบากว่ะ เอาเข็นชนเสาเฉย โอเค เสือกผ่านเลย อ้าว จอมืด มันโปรโมทซะเยอะเชียวเนี่ยถึงเวลาเล่นจริงๆมันไม่ค่อยได้เรื่องนะผมว่า อ้าวมีอะไรไหมครับผม มืดเชียร์ ทำไมอ่ะ เหมือน VPN ไม่เด้งเหรอ <laughs> ตายตายตาย Harry Potte กู ดับศูนย์แล้ว อ่ะปิงก็ไม่เยอะนะ อ่ะ อย่าดูฉากต่อสู้มากกว่านะ แม่งเนื้อเรื่องเยอะเกินไปนะ มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อที่หอพักอ่ะ มันแนะนำให้ทำอะไรก็ทำตามนะผม มีจัดที่นอนด้วยนะฮะเอา อ่ะมีผ้าม่านอีกอ่ะ มีอะไรอีกไหมครับผมไม่มีออกไปแล้ว อย่าดู quest มากกว่านะฮะจะได้ดู gameplay นะฮะ พอดูปุ๊บเพื่อนๆก็จะไม่ต้องเอ้ยกูไม่โหลดแล้ว <laughs> Harry Potte เป็นอย่างนี้กูไม่โหลดแล้ว กูไม่เล่นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะผม อ่ะมาได้แล้ว chapter 1ลุย โอ้กว่าจะดาวน์โหลด chapter ได้นะฮะ Classroom นะฮะมีอะไร ดูฮะกว่าจะสู้ได้ยังไม่ได้สู้อย่าบอกตั้งชื่อภาษาจีนนะฮะไม่มีปัญญาตั้งนะผม <laughs> เอาละครับผม มาเรียนครับกับอาจารย์แว่นตัวเตี้ยคนนี้ ปิงก็อยู่ประมาณ80กว่านะฮะ52ต่ำสุด เอามาครับผมถึงระบบ gameplay แล้วนะฮะ ถึงระบบ gameplay แล้ว อย่าลืมปรับเสียงนะผม ถึงระบบ gameplay แล้ว ก็ช่วงแรกก็เป็นการแบบปูเตียงเข้าโรงเรียนนะฮะเจออาจารย์ก็ชวนไปเข้าโรงเรียนทำปูเตียงทำนู่นทำนี่เรียนหนังสือตอนนี้ก็มาแล้วนี่คือการ์ดนะฮะเกรดมานาอยู่ข้างล่างครับมี5เกรดอันนี้เราใช้3เกรดแล้วก็โยนไปทาง ล่ากไปตรงศัตรูตัวนี้นะครับผม บึ้มเขาให้นะฮะ อันนี้ก็ลากต่อเนื่องครับผม บึ้มน้ำแข็งนะฮะอันนี้ไฟฟ้า โยนเข้าไปนะครับผม นี่ฮะก็ไม่มีอะไรครับเหมือนการ์ดลากนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับผมน้ำแข็งโยนต่อได้นะ รอเกจ mana ขึ้นอย่างเดียวครับไม่มีอะไรครับขยับไปไหนได้ปะไม่ได้ปะ ยืนลากเกจ mana ใส่อย่างเดียวนะ ลากเกจ skill ใส่อย่างเดียว ขอให้ mana ขึ้นแค่นี้เองครับ cutscene นี่เสกคาถา ผ่านแค่นี้ นะผม เดี๋ยวใครอยากโหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอย่าลืมโหลด แอป Installer ไว้ด้วยนะฮะ ไม่งั้นแตกไฟล์ไม่ได้แตกไฟล์ใน Installer นะครับกด ดับเบิลคลิกใน Installer แล้วก็เลือก ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะใน Installer มันก็จะติดตั้งให้อัตโนมัติ ผ่านด่านแค่นี้เองง่ายๆนะผม ตึบตึบตึบ อันนี้เจอพึกมาที่โรงเรียนนะครับผม กดข้ามไม่ได้เหรอวะเนี่ย กดข้ามไม่ได้ด้วยครับผม เสือกให้ผมดู story อีก มีทั้งซับจีนซับอังกฤษอีก ตายแล้วกดข้ามไม่ได้ ตอบอะไรก็ไม่ได้ คือ gameplay มันดีอยู่แต่ว่าเนื้อเรื่องมันแบบ บางทีกด skip ข้ามก็ไม่ได้นะผม อ่ะอาจารย์ โอเค อยากสู้แล้วอ่ะ <laughs> มาเจอปีศาจแมงมุมครับ gameplay มาละนะฮะ ก็ดูตัวอย่าง gameplay ไปนะผม อันนี้คือใช้เอามันออกมาใช้ได้ด้วยเหรอไอตัวนี้ กดอ๋อกดหลบครับ ลากหลบได้นะลากหลบ skill ได้นี่ ลากหลบ skill ได้ไอตัวนี้มาช่วยนะฮะ ลาก Harry Potte มานี่ได้นี่ ผม ไฟฟ้าโยนเข้าไป นี่ภาษาจีนก็ไม่ยากครับผม เพราะ skill มันมีบอกอยู่ว่าทำอะไรได้บ้าง ตายแล้วตัวละครเรา นี่ฮะลากหลบนี่ฮะกดหลบมา Harry Potte เจอไอ้นี่ เจอแมงมุมใส่พิษนี่ฮะอันนี้ติดแช่แข็ง แข็งไว้แข็งไว้ลากหลบมา บึ้มเข้าไปเรียบร้อย Gameplay นี่ถ้าแบบกดคูณ2เร็วๆนี่คือลากไม่ทันแน่นอนนะ นอกจากจะมี auto นะให้มันกดอัตโนมัติ ประมาณนี้เลยครับ gameplay นะฮะ Harry Potte นะฮะก็เป็นเกมที่แบบโอ้โหดังมากโปรโมทมาซะจบ ยับเยินเลยนะสำหรับสาวก Harry Potte ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอย่าลืมโหลด installer ด้วยนะติดตั้งแทน OBB นะครับผมนะ แล้วก็โหลดโปรแกรม installer มาติดตั้งก่อนแล้วก็โหลดไฟล์เกมมานะฮะโหลดตัวเกมมาพอโหลดตัวเกมมาเสร็จปุ๊บติดตั้งก็เข้าไปที่แอป installer ที่เราโหลดมาแล้วก็เลือกไฟล์เกมนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ติดตั้งเล่นได้เลยครับผมอย่าลืมเปิด VPN ด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้ปิดนะผมก็เปิดยาวเลยนะ VPN เนี่ยนะฮะ VPN ก็เป็นของสายฟรีนะฮะสายฟรี น่าจะเป็น Fly VPN แหละที่ผมเล่นเนี่ย นะผม ก็อาจจะแหลกๆหน่อยเปิด VPN นะเนาะเรื่องธรรมชาตินะ นี่ได้ตัวนี้มาแล้วนะฮะเพื่อนเป็นกระชานะฮะ แถมตัวนางเอกมา อย่าบอกแถมไอ้นี่มาด้วยนะ มีการ์ดมาเพิ่มนะฮะมีการ์ดมาเพิ่มไป นี่ gameplay นะครับผม แต่เนี้ยเราสามารถเปลี่ยนการ์ดได้เนาะตามช่องเลยนะฮะ ดูที่มันใช่เราเปลี่ยนอะไร นี่ฮะ นี่การ์ดผู้หญิงตัวนี้น่าจะแรง อ๋อนี่เข้ามาตรงนี้เอานี้เข้ามานี้โอ้การ์ดเยอะมากใช้แทบไม่หวั่นไม่ไหว เอาอันนี้ เอาออกเหรอ <laughs> อ๋อ up skill การ์ดได้ครับผม up skill การ์ดได้นะฮะแต่ต้องใช้ของ ชอบอันไหนการ์ดอันไหนก็ up skill การ์ดได้นะครับผมยาวๆเลยนะฮะอันนี้รายละเอียดเซิร์ฟจีนต้องเล่นต้องเล่นดีๆนะ อันนี้เซิร์ฟไต้อันนี้เซิร์ฟไต้หวันนะไม่ใช่เซิร์ฟจีน ถ้าใครจะเล่นยาวๆก็ต้องแปล skill นะศึกษายาวๆนะผม ไปตะลุยด่านต่อ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ด่านอะไรวะ เอาครับเดียวๆฮะมีเดียวๆเว้ย เอาละครับเหมือน arena นะเดียวๆเลยเนี่ย จัดไป เดี๋ยวเจอเสกยักษ์เขียวลงไป นี่มารยาทดี 1,400 กับ 1,200 ลากนี้ก่อนครับผมอ๋อลากยักษ์มาก่อนครับเขาบอกปึ้งเอามาเป็นเหมือนแท้งเนาะ ใส่แมงมุมเข้าไป อยากใช้ตัวเนี้ยนางเอกเนี่ย มันสอนให้เราทำนะเนี่ย โอ้ไอ้นี่ก็มียักษ์เนี่ยอยากใช้ skill นี่เอ้ยไม่ได้ว่ะ มันไม่ให้อ่ะ เอามาแล้วครับผม skill ของตัวนางเอกบึ้มธาตุไฟโคตรแรงนะฮะ แจมอยู่ครับแจมอยู่ แช่แข็งไว้อันนี้ดีกว่าเอาลองดูที่เป็นอะไร สมุดอ๋อ นี่ฮะจะเป็นการดวลนะฮะเหมือน arena นะฮะใช้ skill นะฮะ ใครที่ up skill up คาถาให้มันแรงขึ้นจะมีโอกาสนะฮะชนะสูงมากนะฮะ อ้าวมีเพื่อน2-2เลยเว้ย เออเจ๋งดีว่ะมีผู้ช่วยเว้ย นี่ คารวะนะฮะพอคารวะเสร็จก็ใส่กันจัดเต็มเลยนะฮะ นี่เอานี่มันเป็นแท้งก่อน ตามที่มันสอน นี่เอาน้ำแข็งยัดเข้าไป ติดน้ำแข็งแล้ว เอา แมงมุมใส่นี่ไป ไปลูก อย่าลืมเลื่อนพื้นที่นะเนี่ยเลื่อนได้นะเลื่อนได้หลบได้ ผมจะเอานี้ใส่นี่ไป อ้าววิ่งเสือวิ่งหนี <laughs> ดูตำแหน่งด้วยบางทีมันวิ่งหนีนะผม ไม่เป็นไรวิ่งมาหน้าเลยก็ได้จัดไป เฮ้ยโดนล็อก เอาใส่ฟ้าใส่ผู้หญิงเข้าไป นี่2 รุม 1นะผม ไอ้ขวามือคือ next นะ next คือ skill การ์ดต่อไป ถอยหลังสิครับรออะไร เดี๋ยวเอายักษ์ลงมาก่อน ยักษ์ลงมาบึ้มนะฮะ อันนี้ น้ำจิ้มนะฮะแต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะผมว่าประลองยุทธน่า จะยากน่าดูอ่ะ ถ้าเล่นในมือถือจะได้เปรียบกว่าผมว่านะฮะ แล้วอยู่ที่การอัพ skill การ์ดด้วยนะฮะ มันก็สอนเรื่อยๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเกมเคคร่าวๆผมก็กะจะเอามาให้ดูตั้งแต่วันที่9แล้วแหละแต่มันมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์มันเต็มนะครับผมตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันทำดีแล้วนะฮะ อันนี้ก็ของขวัญ รับไป เปิดไป ตู้มไม้คาถาพิเศษ งูพิษเป็นการ์ดหรือเปล่าเป็นการ์ดงูนะผม สีม่วงด้วยน่าจะใช้ได้ดี การ์ดอะไรอีกโอ้พอแล้วไม่เปิดละ อันนี้ก็ของแถมนะครับผม ต่างๆเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะสาวก Harry Potte น่าจะชอบนะ แต่ของผมนี่รู้สึกว่า มันต้องเป็น global เนี่ยไม่ global ก็ไทยนะผม <laughs> ถึงจะมันเนี่ยแต่ก็เล่นได้ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะผม อ้าวไป quest อันไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะ ก็ gameplay ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็ให้ดูประมาณนี้เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ ก็ใครชอบแนวนี้ก็จัดได้เลยครับผม Harry Potte นะฮะ นี่เปลี่ยนชื่อได้อะไรได้นะผม ผมจะลองไป quest มันดิ นี่ไง เอาละ ยังไง gameplay คร่าวๆนะแบบนี้ใครจะเล่นจริงจังก็จัดไปนะครับผมก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้แหละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม